จากการที่เราได้ออกกองและได้พูดคุยกับ speaker จำนวนมาก
กลายมาเป็นพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปฟังเบื้องหลังสุดประทับใจ ปลื้มจนล้นออกปาก นอนตะแคงก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันไหลออกหู
กับพอดแคสต์รูปแบบใหม่ อย่าถามว่ารูปแบบอะไร เพราะเราก็ไม่รู้
และนี่คือ Klao Talk Podcast
Klao Talk Podcast สวัสดีค่ะ แพนด้าค่ะ
สวัสดีค่ะ แคทค่ะ และนี่คือเกลาทอล์ก EP แรกนะคะ ที่จะมาพูดถึงเบื้องหลังการออกกองสุด Exclusive ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็น EP แรกอย่างที่คุณแคทบอกเนาะ และ EP แรกเนี้ย คุณผู้ฟังทุกท่านก็คงจะได้เห็นจากหน้าปกแล้วนะว่าเราเนี่ยเลือกที่จะหยิบ speaker ท่านใดนะคะ มาพูดถึงกันในวันนี้ นั่นก็คือคุณพศิน อินทรวงค์นั่นเอง ซึ่งคุณพศินเนี่ยเป็นรายชื่อที่แบบเป็น top recommend คุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ยชอบเม้นถึงว่าอยากให้เชิญคุณพศินเนี่ยมาสัมภาษณ์หน่อย ซึ่งวันนี้เราก็ทำได้แล้ว แต่เราจะทำไม่ได้ถ้าขาดคุณแคทคุณแคทเล่าหน่อยสิว่าที่มาที่ไปทำไมถึงได้คุณพศินมา
แน่นอนเลยว่าทีมงานเราเองนะคะ ก็เป็น FC ตัวยงอยู่แล้วนะคะ ติดตามคุณพศินมาด้วย แล้วก็ชอบวิธีการอธิบายธรรมะที่เข้าใจง่ายฟังสบายค่ะ ในเพจของคุณพศินนะคะ ก็ได้มีการโพสต์เรื่องราวดีๆในทุกๆวัน เราก็เลยอยากที่จะเชิญคุณพศินนะคะ ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในเพจเกลานิสัยอันตราย เพื่อให้เกลาได้เป็นสังคมแห่งการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ก็อย่างนั้นนะคะ ตามที่คุณแคทบอกเนาะ ก็เราเนี่ยก็คือสนใจคุณพศินด้วย รวมถึงมีเสียงเรียกร้องเข้ามามากมาย ก็เลยเป็นที่มาของการที่ติดต่อคุณพศินไป ทีนี้พอติดต่อไปค่ะคุณแคท feedback เป็นยังไงบ้าง
แน่นอนเลยว่าติดต่อง่ายมากๆ ก็คือถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปั๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ อะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นะคะแต่ก็คือตอนที่ติดต่อไปนะคะ
<laughs> ค่ะ
ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ตอบรับทันทีเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็คือคุณพศินตอบสั้นๆง่ายๆเลยค่ะว่าได้ครับ พร้อมให้นัดวันเวลาไปเลย
ก็เรียกได้ว่าบุญสัมพันธ์กันได้หรือเปล่า
เรียกอย่างนั้นก็ว่าจะได้นะคะ
นะคะ
แต่ว่าเอ๊ะเราบุญถึงหรือเปล่าเนี่ย
เราบุญถึงอยู่ค่ะ โอเค เราต้องอวยตัวเองนิดนึง คุณผู้ฟังช่องนี้ก็มีบุญด้วยนะคะ ทีนี้พอเราได้นัดคุณพศินดีลกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มาถึงวันออกกองคุณแคท บรรยากาศวันออกกองเป็นยังไงบ้าง
ก็คือเป็นการออกกองด้วยเรือครั้งแรกของเราเลย
ก็คือเราแจวกันตั้งแต่ที่ตึกของเราไปที่นู่นเลย
ไม่ใช่ค่ะ เรานะคะ ได้เดินทางไปที่เกาะเกร็ดนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็คือข้ามน้ำข้ามทะเลไปเลยนะคะ
แต่คุณผู้ฟังสงสัยแล้วนะ เกาะเกร็ดไม่มีทะเลนะ
เอ้ย
เอ้ย
มันมีแต่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ ทีนี้เรียกว่าเราบุกป่าฝ่าดงไปเพื่อที่จะไปทำคอนเทนต์ดีๆให้คุณผู้ฟังฟังเลย ไปถึงแล้วเป็นยังไง
ได้รับการต้อนรับจากคุณพศินเป็นอย่างดีเลย มีการเตรียมเครื่องดื่มไว้ให้อย่างดีเหมือนแบบ welcome drink ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเป็นน้ำส้มนะคะ เป็นน้ำนางเอก คุณพศินเห็นหน้าเรา เราก็ เออ น้ำส้มนี่แหละเหมาะสม อะไรอย่างงี้
ใช่ แบบนั้นแหละ แต่ว่าอย่างนั้น แต่ก็คือแบบเปิดแอร์ เปิดอะไรรอเรียบร้อยเลย ก็คือแบบได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆ รู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่แรกเจอเลยก็ว่าได้
แต่เดี๋ยวก่อน เราไปที่ไหนกัน
ไปที่ บ้านดำประนด
บ้านดำประโนดซึ่งเป็นคาเฟ่ของคุณพศินเองนะคะ
ใช่
ซึ่งวันที่เราไปเนี่ยเป็นวันธรรมดาเนาะคาเฟ่เนี้ยจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถไป search หาได้นะ บ้านดำประโนดนะคะ ก็ถ้าไปที่นั่นเนี่ยก็จะได้พูดคุยกับคุณพศินด้วยนะเนี่ยเป็นความพิเศษมากๆเลยอะแต่วันที่เราไปสัมภาษณ์อะเป็นวันธรรมดา เพราะฉะนั้นแล้วในร้านก็จะมีแค่เราค่ะแบบ private มากเข้าไปนี่คือเราไปเห็นคุณพศินการแต่งตัว
เสื้อดำเหมือนเดิม
เสื้อดำ
เสื้อดำในทุกรายการ เราก็เลยไปถามคุณพศินว่าทำไมถึงต้องมีเสื้อดำเพราะเป็นการลดความคิดอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนสตีฟจ็อบส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเขามีเสื้อตัวเดียวแล้วก็ไม่ต้องคิดยูนิฟอร์มมันแสดงให้เห็นถึงว่าเราแบบเป็นการลดความคิดขั้นตอนในการแต่งตัวไป1วันเป็นอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
ก็เป็นแนวคิดที่ดีถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนสนใจนะคะอาจจะเหนื่อยกับการที่ว่าโอ๊ยเราต้องวิ่งตามแฟชั่นหรือเปล่าหรือว่าเราต้องเปลี่ยนชุดแต่งตัวยังไงดีหรืออะไรอย่างนี้ก็การหายูนิฟอร์มให้ตัวเองก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งเหมือนกันและพูดถึงบรรยากาศในคาเฟ่หน่อยเป็นยังไง
ก็คือในคาเฟ่ก็เงียบสงบมากเหมาะสำหรับคนที่อยากพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ๊ยสิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัดมากนะคะเข้าไปคือด้านในก็จะมีการ decorate แบบเป็นของสะสมที่คุณพศินเนี่ยชอบคาเฟ่เนี่ยจะเป็นบ้าน2ชั้น
อืม
เป็นบ้านสีดำข้างใน2ชั้นนะคะจะตกแต่งรายล้อมไปด้วยของตกแต่งมากมายก็จะมีหลายอย่างมากถ้าท่านใดอยากเห็นนะคะก็สามารถไปชมได้ตัวเองได้แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้คุณแคท
ใช่ อืมคือ
เหมือนห้องสมุดเลย
จริง
เพราะว่าหนังสือเยอะมาก
ใช่ก็คือเป็นหนังสือที่แบบมีสาระดีๆก็คือเป็นหนังสือที่อัปเดตไม่ใช่มีแค่เฉพาะธรรมะนะแต่ว่าคุณพศินนะคะมีหนังสือทุกรูปแบบเป็นหนังสือที่หลากหลายเขาเรียกว่าไวต่อโลกเท่าทันเหตุการณ์ใช่ประมาณนั้น
ทันโลกใช่เรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่ที่ถ้าท่านไหนนะคะอยากวันหยุดเนาะเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่รู้จะไปไหนนะคะสามารถไปคาเฟ่นี้ได้เพราะว่านอกจากได้เจอคุณพศินแล้วจริงๆเกาะเกร็ดเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดนนทบุรีที่เราอยากแนะนำให้ทุกท่านไปนะไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะคะถ้าสมมติว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปหาคุณพศินที่คาเฟ่แล้วเนี่ยเราอาจจะไปปั่นจักรยานหรือว่ามีร้านอาหารอร่อยๆมากมายเลยนะคะที่เกาะเกร็ดเนาะก็อยากให้ไปเที่ยวไทยกันเพิ่มขึ้นอ่ะกลับมาจากเที่ยวไทยมาหาคุณพศินกันก่อนทีนี้ impression ความประทับใจของเราที่มีต่อคุณพศินคุณแคท
ก็คือนอกจากที่แบบว่าสถานที่แล้วเนาะในตัวคุณพศินเองค่ะตอนนั้นเราอยากได้หนังสือตามรอยอริยเจ้าเข้านิพพานของคุณพศินและคราวนี้ค่ะก็เป็นหนังสือที่เราคิดว่าเอ้ยจริงๆเราอยากอุดหนุนนะเพราะว่าเราไปหา speaker เนาะแต่ว่าคุณพศินอะหามาให้เองบอกว่าหนังสือเนี้ยไม่มีจำหน่ายนะก็คือเป็นหนังสือที่เอาไว้แจก
ใช่ ใช
แล้วคราวนี้ก็แบบคุณพศินก็กระตือรือร้นมากเลยที่ไปหาจากซอกนู้นซอกนี้มาหาให้
่ หามาให้เรา
ใช่
คือจริงๆอ่ะเราจะเรียกว่าเป็นความประทับใจคุณผู้ฟังคิดอย่างนี้นะคะตามมาอย่างนี้เลยนะอันดับแรกดอกแรกนะคะคือคุณพศินมีน้ำต้อนรับเราซึ่งแบบเฮ้ยอันนี้ก็แบบประทับใจแล้วอ่ะแบบน่ารักมากเลยแล้วอันดับต่อมาคือเราอยากได้หนังสือซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะอุดหนุนคุณพศินก็ได้แต่ว่าประเด็นคือหนังสือเล่มนั้นอ่ะมันไม่มีขายไงเป็นหนังสือที่แบบเอาไว้แจกแล้วเราก็แบบโอเคมันคงหมดแล้วคงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่คือคุณพศินเนี่ยน่ารักมากพอได้ยินว่าเราอยากได้ก็เลยรีบลุกไปหาให้นะคะแล้วก็ไม่ได้หาให้แค่เล่มเดียวนอกจากหาให้แล้วยังทำมาอีก
อืม ใช่ค่ะ เซ็นลายเซ็นให้ด้วยอ๋อ
มีเซ็นลายเซ็นมีการอวยพรมาด้วย
ใช่
เอาเป็นว่าตอนนี้เราจบเรื่องบรรยากาศในร้านและถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะ
อือฮึ
อาจจะมีหลายๆท่านที่เคยไปมาแล้วเนาะมาแบ่งประสบการณ์แชร์ประสบการณ์กันได้ในคอมเมนต์ก็ได้นะว่าไปมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะทีนี้คุณแคทเราพูดถึงนิสัยคุณพศินหลังกล้องบ้างนะหลายๆท่านอาจจะแบบเป็น FC อ่ะแต่ว่าติดตามทาง สื่อโซเชียลอาจจะไม่ได้เคยไปเจอตัวจริง อาจจะอยากรู้ว่าคุณพศินตัวจริงเนี่ยเหมือนในโซเชียลไหม
ก็คือหน้ากล้องเป็นยังไง หลังกล้องก็เป็นอย่างนั้น ก็คือเป็นคนที่มีความสงบในใจ
ใช่คือเอางี้คือหลายๆคนจะเห็นในสื่อออนไลน์เนาะว่าการพูดลักษณะการพูดน้ำเสียงได้ดูสุขุมดูใจเย็น ตัวจริงเป็นอย่างนั้นไหม
เป็นอย่างนั้นเลยเข้า
อยู่ใกล้แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็คือรู้สึกเย็นสบายมาก เข้าถึงง่ายมาก พูดคุยง่าย แล้วก็เหมือนมีคำสอนตลอดเวลา เหมือนแบบว่าเราพูดเฉพาะเปลือก แต่คุณพศินเจาะให้เราเห็นถึงแก่น
เรียกว่าเป็นคนที่มองอะไรลึกซึ้งมองอะไรที่แบบว่าเฮ้ยคนธรรมดาหรือว่าเราทั่วๆไปนี่อาจจะคิดไม่ถึง
ใช่
เรียกได้ว่าการได้สนทนากับคุณพศินเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องได้อะไรกลับมาแน่นอน
ใช่ ใช่ค่ะ มันก็ยังมีความเป็นมิตรนะคะ เป็นความสมถะเรียกง่าย เป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีความถ่อมตนอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
คือเรารู้สึกว่าคนนี้สามารถที่จะเข้าไปพูดคุยอะไรได้โดยที่แบบไม่มีกำแพงอ่ะเป็นคนที่เปิดรับเราอะไรแบบนี้ เราเป็นเด็กแต่ว่าเรากล้าที่จะเข้าหาเรารู้สึกว่าไม่ได้มีแกประหว่างเจเนอเรชันถึงแม้ว่าจริงๆคุณพศินจะดูแบบคือเป็นคนที่มีความน่าศรัทธาใช่ป่ะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยน่าเกรงขามแบบเราต้องแบบว่าเฮ้ยคลานเข่าเข้าไปหาหรือเปล่าเฮ้ยก็ไม่ขนาดนั้นแต่คือ
ไม่เลย
เรารู้สึกว่าเข้าถึงง่ายรู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกว่ามีร่มเงาแห่งความเย็นสบายถ้าเปรียบเปรยเห็นภาพเนี่ยก็อาจจะเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่นะคะเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะไปนั่ง หลบแดดหลบฝนอะไรได้คือเข้าถึงง่ายอ่ะพูดอย่างนั้นเถอะเข้าถึงง่ายพูดคุยง่ายมีความเป็นมิตรนะคะ
ใช่ แล้วก็มีความถ่อมตนด้วย
ใช่คุณพศินมีความถ่อมตนคือแปลกมากที่ว่าผู้ใหญ่อะแต่มีความถ่อมตนนอบน้อมคือมันเป็นสิ่งที่สัมผัสได้เนาะคือคุณพศินเนี่ยบอกกับเรามาอย่างนึงซึ่งไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเนี่ยรู้กันหรือเปล่าคุณพศินบอกเราว่าคุณพศินเป็นคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลย ซึ่งมันน่าแปลกมากว่าคุณพศินไม่เก่งเทคโนโลยีแต่ว่าคุณพศินเป็นคนดูแลเพจเองเป็นคนโพสต์เองเป็นคนลงคลิปเองอะไรต่างๆมากมายใช่
ตอบคอมเมนต์เอง แล้วก็ยังมาตอบ inbox เองด้วย
ใช่ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าคุณพศินเนี่ยก็มีการเรียนรู้มีการที่แบบว่าพัฒนาตัวเองในด้านนี้คุณแคท
ใช่ ใช่ แล้วก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอด้วยเหมือนกัน แล้วนอกจากนั้นค่ะ ที่บอกว่าคุณพศินมีความสมถะอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ ก็คือมาปรึกษาพวกเราด้วยนะว่า เอ้ย บรรยากาศในร้านเป็นยังไง ควรปรับปรุงตรงไหนบ้าง แสงในร้านโอเคหรือเปล่า แบบนี้โอเคไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อบรรยากาศที่ดี ทำให้บรรยากาศรอบร้านดูโอเคมากที่สุด
เรียกได้ว่าถ้าเราจับดีคุณพศินเนี่ยเราเห็นอะไรคือ
ก็คือ เป็นคนที่เปิดรับ
ถ้าเป็น คนที่เปิดรับใช่แต่ว่าคือถ้าสมมติว่าเป็นคาเฟ่ทั่วไป จัดเอาไว้แล้วเนี่ยเหมือนว่าเราเซตเสร็จแล้วตกแต่งเสร็จแล้วก็อาจจะไม่ได้ต้องกลับมาพัฒนาบ่อยๆไหมอาจจะแบบทำเสร็จแล้วตกแต่งเสร็จแล้วจบอะไรอย่างนี้แต่คุณพศินน่ะมาบอกกับเราว่าแสงเท่านี้อ่านหนังสือแล้วแยงตาไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งแบบเฮ้ยทำไมถึงใส่ใจขนาดนี้แล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่ว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้หรือว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่ใส่ใจผู้อื่นจริงๆ
ใช่ แล้วคือโดยรวมนะคะก็คือประทับใจก็คือจิตใจที่เขารักในการให้จริงๆ ก็คือการต่อยออกกองนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากๆสำหรับทีมงานค่ะ ที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับคุณพศินด้วยเนาะ เพราะนอกจากที่จะเข้าถึงแก่นของนิสัยแล้ว เรายังได้สะท้อนมุมมองชีวิตในหลายๆอย่างที่จะทำให้เราเข้าใจในสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราได้ไปพูดคุยบอกเลยว่าเราไปสัมภาษณ์มาก็หลายหลายท่านเนาะก็จริงๆทุกท่านน่ะ มีสิ่งที่ดีต่างกันออกไปแต่สำหรับคุณพศินเนี่ยเราไปพูดคุยแล้วเรารู้สึกว่าเป็นการพูดคุยที่เคลียร์มากคือเข้าใจถึงแก่นของนิสัยจริงๆเพราะว่าเพจของเราเนี่ยเกลานิสัยอันตรายเนี่ยเราพูดถึงเรื่องนิสัยเป็นหลักแล้วคุณพศินน่ะสามารถอธิบายเรื่องของนิสัยได้แบบได้ชัดเจนและเคลียร์มากคุณแคทถ้าเราอยากดูคลิปนี้เราดูได้ที่ไหน
ก็คือคลิปสิ่งสำคัญที่ต้องเอาชนะคือใจตนค่ะ
ซึ่งเราก็ได้ปล่อยออกไปแล้วเนาะคลิปนี้
ใช่
เชื่อว่าหลายๆท่านที่เข้ามาฟังพอดแคสต์เนี้ยก็อาจจะมีท่านที่เป็น FC ก็เคยฟังคลิปนั้นมาแล้วดูคลิปนั้นมาแล้วนะคะส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ชมก็สามารถไปชมกันต่อได้จากคลิปนี้นะแต่ฟังอันนี้ให้จบก่อนนะคะ
คุณพศินได้มีพูดโค้ดหนึ่งที่แคทชอบมากๆเลย ก็เคยพูดคำว่าทัศนคติของการมองโลกที่ขับเคลื่อนด้วยความคิดเพื่อให้มีทัศนคติที่ดีขึ้น งั้นนะคะ เรามาฟังคลิปเสียงของคุณพศินกันเลยค่ะ
ทัศนคติในการมองโลกเนี่ยกับวิธีที่เราจะรู้สึกกับโลกเนี่ย มันเป็นคนละอันกัน ทัศนคติเนี่ยมันเป็นเหมือนกับสับเซตแต่วิธีที่เราจะรู้สึกกับโลกเนี่ยมันเหมือนองค์รวมอะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนทัศนคติเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง แต่จริงๆผมอยากจะบอกว่าทัศนคติเนี่ยมันพลังมันนิดเดียวเอง วิธีคิดเนี่ยพลังมันนิดเดียวแต่สิ่งที่มันทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างไรเนี่ยมันคือวิธีที่เรารู้สึกกับสิ่งนั้นๆ
จากคลิปเสียงเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ฟังกันเนาะจริงๆคุณพศินเนี่ยจะพยายามสื่อสารกับเราในคลิปนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการที่วิธีที่เราจะเป็นอย่างไรคือวิธีที่เรารู้สึกไม่ใช่แค่วิธีคิดของเราเพราะว่าคุณพศินบอกว่าคนเราเนี่ยมันมี3ด่านคุณแคทก็คือมีภายนอกภายนอกคือ
การกระทำคำพูด
ด่านต่อมาคือ
ทัศนคติ
และด่านที่ลึกที่สุดเข้าไปคือ
ความรู้สึกนั่นเอง
ใช่ค่ะซึ่งจริงๆเราหลายๆคนอาจจะโตมาแล้วก็อาจจะเข้าใจว่าการที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือเราจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันเปลี่ยนทัศนคติแล้วมันก็จะเปลี่ยนแต่จริงๆแล้วคุณพศินบอกเราว่าต้องเปลี่ยนที่
ความรู้สึก
ก็ถ้าท่านไหนนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากฟังต่อฟังเท่านี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยต้องมีอะไรดีๆในคลิปนั้นแน่ๆเลยเนี่ยก็สามารถที่จะไปรับชมกันต่อได้นะคะ ทีนี้แพนด้าเนี่ยก็ไปเจอจะบอกมา spoil ละกันเราจะมา spoil ว่าเราอ่ะไปเจอคำพูดที่โดนใจมากๆนะคะในคลิปนั้นมามากมายเลยคุณพศินเนี่ยบอกกับเราว่าเวลาที่เราเจอเรื่องอะไรก็ตามคุณแคทไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่หนักหนาแค่ไหนเนาะหลายๆคนอ่ะเรามักจะมีข้ออ้าง คือบางครั้งนะเราอ่ะเจอเรื่องที่ทำให้เราเสียใจเสียความรู้สึกร้องไห้เป็นความรู้สึกด้านลบแล้วเราก็จมอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วเราบอกว่าเราไม่ชอบมัน
อืม อืม
ไม่ชอบมันนะแต่
เราก็ไม่พาตัวเองไปแดนบวกสักที
เราก็ยังเป็นมันอยู่ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องพาตัวเองไปรู้สึกในแดนบวก
อืม อืม
แล้วก็ไปอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยนะ นอกจากนั้นนะยังมีอีก2อันที่แพนด้าฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นประโยชน์มากๆก็คือสติคือกระจก
อืมมันเป็นยังไงคะ
มันเป็นยังไงก็คือว่าคุณพศินอธิบายไว้ว่ากระจกเนี่ยมันจะสะท้อน 100% เต็ม สะท้อนแบบไม่มีเงื่อนไขคือสะท้อนความจริงสติคือสิ่งนั้นนะคะเป็นว่าเราจะไม่อธิบายเพิ่มเดี๋ยวความจริงจะบิดเบือนไปถ้าอยากฟังว่าเป็นยังไงจริงๆก็อย่าลืมไปฟังในคลิปของคุณพศิน
อืม แล้วมีอีกอันหนึ่งคืออะไรคะที่เพนด้าบอกว่ามี2อย่างอีกอันหนึ่งคืออะไร
อีกอันหนึ่งคือคุณพศินบอกไว้ว่าคนเราเนี่ยโตขึ้นนะคะมารยาทดีขึ้นแต่ว่านิสัยเราแย่ลง
อืม
หรือจะให้พูดง่ายๆกว่านั้นคือโตขึ้นนิสัยเราแย่ลงแต่ว่ามารยาทดีขึ้นก็คือเป็นการขัดเกลาทางสังคมอะไรอย่างนั้นเนาะแต่ว่าความเป็นเด็กความที่เป็นเด็กนิสัยยังไงก็ยังจะอยู่ข้างในของเราแบบนั้น
อืม คุณพศินบอกว่าความเป็นเด็กของเราไม่ได้เปลี่ยนไปสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือการมีมารยาทที่ดีขึ้นแค่นั้นเอง
ใช่
อืม
แต่ว่าถ้ามี solution มีทางออกหรืออะไรที่แบบจะสามารถช่วยเราได้จริงๆก็คืออยากให้ไปฟังคลิปนั้นกันเองนะคะ
ใช่ไม่อยาก spoil เพราะมันดีมากๆอยากให้ฟังให้ครบทุกประโยคเลย
ใช่
คลิปอะไรคะคลิปอะไรคะ
คลิปสิ่งสำคัญที่ต้องเอาชนะคือใจตนขายของอีกแล้วแต่เราไม่ได้ขายกันแค่แบบเฮ้ยเรามาอวยกันเองหรือเปล่าไม่ใช่เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยปล่อยออกไปประมาณ1เดือนแล้วคุณแคทปัจจุบันมียอดวิวแบบโอ้จะ
อืม
400,000 วิวแล้วนะคะถือว่าไม่น้อยเลยแล้วก็มีคอมเมนต์ที่ดีๆมากเลยคุณแคทลองยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่แบบแฟนๆมาเมนต์ให้เราหน่อยสิ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์แรกก็มาแบบถูกใจทีมงานเลยนะคะก็บอกว่ารายการ YouTube เพื่อสังคมอย่างแท้จริงโดเนทให้โดยไม่รู้สึกเสียดายแม้แต่น้อยอยู่สร้างสังคมที่ดีกันไปนานๆนะครับจากคุณสักกรินดาวร้ายนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย มีการ donate ได้ด้วยเหรออะไรก็
ใช่
donate ได้นะคะ <laughs>
เราจะขึ้นนะคะในแคปชั่นนะคะแล้วก็ในคลิปนะคะ
ใช่เพราะว่าการที่เราไปออกกองทำอะไรแบบนี้ก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะแต่เราก็อยากสร้างสิ่งดีๆเพื่อสังคมถ้าท่านไหนที่เห็นคุณค่าแล้วก็อยาก support พวกเรานะคะก็ยินดีอย่างมากเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อไปคุณแคทว่ายังไง
เบอร์เจอเห็นหน้าแล้วไม่มีคะแนนให้เลยค่ะเจอหลายครั้งลองฟังแล้วฟังมาทุกวันขอบคุณมากนะคะอยากให้ทุกคนได้ฟังและตั้งใจฟังยกระดับจิตใจได้จริงๆค่ะจากคุณวรรณิสาค่ะ
เป็นการ confirm แล้วนะว่าคลิปนี้ฟังจบแล้วได้อะไร
อืม
และคอมเมนต์อีกคอมเมนต์หนึ่งที่แบบเราไปคัดสรรมาอย่างดี
ใช่ บอกว่าบอกตรงเห็นปกคลิปแล้วลังเลอยู่หลายวันก่อนที่จะกดเข้ามาฟัง เพราะใจมันอคติกับคนนี้ไปก่อนแล้ว ตั้งใจมาฟังเพื่อจับผิดโดยเฉพาะ เตรียมง้างหมัดไว้รอ แต่กลับเป็นเราที่โดนแกตบกระโหลกเข้าอย่างจัง จนได้สติกลับคืนมา ยอมคุกเข่าคารวะ เรายังอ่อนหัดยิ่งนักนะคะ โอ้ไม่
ตอนนี้เราสองคนก็คือกำหมัดขึ้นมาแบบว่าคารวะนะ
ใช่ ก็คารวะเหมือนกันนะคะ จากคุณอะไร XX ไว้ก่อนนะคะ
จริงๆต้องบอกว่าสังคมของเราเนี่ยสังคมเกลาของเราเนี่ยเราต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะเพราะว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์ที่แบบสร้างสรรค์เพราะว่าเราเป็นสังคมแห่งการพัฒนาตัวเองแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เนี่ยเป็นกำลังใจให้ทีมงานอย่างมากคุณแคทแล้วก็สุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะจบพอดแคสต์นี้ไปในวันนี้นะสิ่งที่เราอยากที่จะบอกทุกท่านก็คือว่าเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมคลิปนี้จริงๆนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีจริงๆที่เราทุกคนเนี่ยเราทีมงานทุกคนตั้งใจที่จะคัดสรรมาเพื่อกับผู้ฟังทุกท่านนะคะเราก็สามารถที่จะให้คลิปนี้เนี่ยเป็นของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเราเองได้ นอกจากนั้นยังสามารถส่งต่อให้คนที่เรารักคนที่เราหวังดีแล้วมาเกลาไปพร้อมกันนะคะ
ถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับ EP หน้าเราจะมา speaker ท่านไหน คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงาน และอย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ